ส่วนตรงนี้จะเป็นมุมนั่งดินเนอร์ในตอนเย็นๆนะครับ ต้องบอกว่าเปิดไฟนิดหน่อยสวยมากๆเลยนะ สิ่งที่ผมเหยียบอยู่ตรงนี้เป็นอิฐตัวหนอนคุณผู้ชม ที่ผมทำการแกะออกมาจากของเดิมนะครับ แล้วก็มาประยุกต์ใช้เอามาปูใหม่นะครับ พื้นตรงนี้นะครับเราทำการลงเสาเข็มเอาไว้นะครับ ซึ่งเสาเข็มที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ หรือถ้าเป็นเสาเข็ม I ก็ได้เป็น ไอ สิบห้า แบบสั้นๆ ตอนนี้เรารับทำไปถึงต่างจังหวัดแล้ว สระบุรี ลพบุรี เพชรบุรี หัวหิน ชลบุรี ระยอง กาญจนบุรี ราชบุรี เราไปมาหมดแล้วคุณผู้ชม สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่กับรายการ งบบานปลาย รายการงบบานปลายนะครับ ต้องบอกว่าเคยถ่ายไปแล้วหลายคลิปนะครับ รายการนี้จะครบรอบหนึ่งปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ซื้อบ้านหลังนี้ใหม่ๆเลยคุณผู้ชม แล้วก็ตอนนี้นะครับทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้จะพาไปดูในส่วนของสวนสวยๆนะครับ บวกกับพื้นไม้เทียมนะครับ พื้นไม้เทียมแบบ outdoor ทนแดด ทนฝน ถึกทนนาน เป็นยังไง แข็งแรงมากๆ ไปดูกันครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ผมก็ยืนอยู่ในมุมโปรดของผมอีกมุมหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็นมุมต้นไม้ขนาดใหญ่ หรือที่เรียกว่าไม้ประธานนะครับ ต้นนี้ค่อนข้างใหญ่เลยคุณผู้ชม แล้วก็จะอยู่ในส่วนของบริเวณทางเข้าของตัวบ้านเลยคุณผู้ชม ตรงนี้นะครับเป็นมุมสวนอีกมุมหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพามารีวิวไม้ล้อม แล้วก็วิธีการทำเสาค้ำยันต้นไม้ใหญ่ๆ ไม้ล้อมใหญ่ๆ ค้ำยันยังไง หรือต้นไม้เล็กๆ เราก็ยังมีตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับคุณผู้ชมมุมนี้นะครับจะเป็นมุมป่าอเมซอนนะครับที่ผมทำแบบเล็กๆเอาไว้นะครับ ตรงนี้จะมีระบบหมอกออกมาด้วยนะครับ จะเป็นละอองน้ำสวยมากๆเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวจะพามาลงรายละเอียดในคลิปต่อไปนะ ตรงนี้อย่างที่ผมเกริ่นเมื่อตอนต้น ตรงนี้เป็นเหล็กนะครับที่เราทำค้ำต้นไม้เอาไว้ เดิมทีเนี่ยเขาใช้ไม้ยูคานะครับในการค้ำแต่ไม้ยูคาเนี่ยมันก็มีอายุของมันเนี่ยเปลือกเริ่มลอกแล้วนี่เห็นนะเริ่มลอกแล้วนะครับและไม้พวกนี้มันก็จะเปื่อยจะยุ่ยนะครับตรงนี้มันจะอยู่กับเราไม่นาน แต่เหล็กจะอยู่กับเรานานนะครับ ถ้าไม่เป็นสนิมนะ ต้องบอกไว้ก่อน ดังนั้นต้องคอยมาดูเหล็กด้วย แต่เหล็กจะแข็งแรงกว่าไม้นะครับ แล้วก็จะคงทนถาวรมากกว่านะ ในส่วนตรงนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพามาดูการทำว่าใช้เหล็กขนาดเท่าไหร่ติดตั้งยังไง โอ้โห มาแล้วครับหมอกมาแล้วครับ โอ้โห ไม่ได้เตรียมเลย มากันแบบสดๆเลยคุณผู้ชม หมอกตรงนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าผมใช้เป็นป่าอเมซอนนะ เราใช้ระบบอัตโนมัตินะครับ เราจะมีหมอกทุกๆ ชั่วโมงเลยหนึ่งชั่วโมงจะมีหมอกหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งหมอกตรงนี้จะออกมาประมาณสามนาทีนะครับ เพื่อที่จะทำให้ตรงนี้ชุ่มชื้นนะ เดี๋ยวผมจะเอาพวกพืชที่เป็นชอบน้ำอ่ะนะครับ พวกเฟิร์นพวกอะไรพวกนี้นะครับ จะเอามาแขวนตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าตรงนี้มันจะเย็นมากๆเลยคุณผู้ชม ยิ่งมาตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นต้นตีนเป็ดน้ำฝรั่งคุณผู้ชม โอ้โห แบบไอ้น้ำมันอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย สวยงามจริงเห็นนะ โอ้โห ว้าวๆเลย ว้าวๆเลย อ่า นะครับ ตรงนี้ก็จะมีจางๆนะ นะครับ ยิ่งตอนกลางวันร้อนๆนี่มายืนอยู่ตรงนี้ เย็นเลยนะครับ ร่มไม้ด้วยอะไรด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกจุดหนึ่ง แต่ก่อนไปมาทายกันดีกว่าว่าต้นนี้ต้นอะไรนะครับ ใครตอบได้คอมเมนต์มา อ่า ต้นนี้ด้วย ต้นนี้ด้วย ใครตอบได้คอมเมนต์มา อ่า ใครอยากรู้นะครับว่าบ้านเนี่ยจะต้องซื้อต้นไม้อะไรใส่ไว้ในบ้านบ้าง เขานิยมใช้ต้นอะไรบ้าง คอมเมนต์กันมานะครับ ในที่สุดนะครับเราก็มาถึงพื้นไม้เทียมกันแล้วนะครับ ด้านหลังผมนี่เป็นพื้นไม้เทียมขนาดใหญ่มากๆเลย เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องบอกว่าในการตกแต่งและดีไซน์นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นมุมนั่งดินเนอร์ในตอนเย็นๆนะครับ ต้องบอกว่าเปิดไฟนิดหน่อยสวยมากๆเลยนะมุมนี้จะเป็นมุมดินเนอร์ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมใช้ในการจัดงานด้วยนะครับ ถ้าเราตั้งแบบ long table ได้เนี่ยสวยมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน แต่ก่อนอื่นต้องบอกว่าสิ่งที่ผมเหยียบอยู่ตรงนี้เป็นอิฐตัวหนอนคุณผู้ชม ที่ผมทำการแกะออกมาจากของเดิมนะครับ แล้วก็มาประยุกต์ใช้เอามาปูใหม่นะครับ ซึ่งวิธีการปูอิฐตัวหนอนนะครับ ขอเกริ่นง่ายๆเลยนะครับสำหรับใครที่อยากปูด้วยตัวเองนะ อันดับแรกเลยนะครับ คุณจะต้องซื้ออิฐมาก่อน นับจำนวนก่อนว่าตารางเมตรเนี่ยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็แล้วก็คำนวณว่าใช้กี่ก้อน ส่วนมากเนี่ยทางผู้ขายเนี่ยเขาจะคำนวณให้เราได้ว่าใช้กี่ก้อน แล้วก็เผื่อไว้ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ พอนะครับ เผื่อจะต้องตัดขอบตัดอะไรพวกนี้นะครับ และต่อมาคุณจะต้องทำการปรับสภาพนะครับ หน้าดินหรือหน้างานนะครับ การปรับสภาพตรงนี้นะครับ คุณจะต้องใช้ดินในการปรับก่อน และผิวหน้าจะต้องเป็นทรายนะครับ ผมแนะนำเป็นทรายหยาบนะ ซึ่งในการใช้ทรายหยาบตรงนี้นะครับ คุณจะต้องเอามาเกลี่ยให้เรียบนะครับ แล้วก็ทำการบดอัดเหมือนฟุตบาทของกทมอ่ะขอยกตัวอย่างอ้างอิงนิดนึง บางที่เนี่ยเวลาเราเหยียบชุบน้ำก็จะพุ่งขึ้นมา เหยียบชุบมันก็จะยุบลงไปใช่ไหมอันนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดการที่เขาติดตั้งไม่ดีนะครับ ตรงนี้จะต้องระวังนะครับ ในส่วนของเราก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่มีเครื่องบดอัดนะครับ เราก็อาจจะต้องใช้วิธีการอื่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณก็ต้องหาอะไรก็ได้มาปาดให้เรียบนะครับ แล้วก็ทิ้งเอาไว้ก่อน รดน้ำก่อน รดน้ำให้มันเปียก แล้วก็ทิ้งไว้ก่อน รอให้มันยุบก่อน อีกวันหนึ่งคุณก็มาปาดให้เรียบ แล้วก็ทำประมาณสักสามวัน อย่างเงี้ยนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีเครื่องบดอัดนะ แบบนี้จะช่วยได้ และจากนั้นเนี่ยก่อนที่คุณจะวางอิฐนะครับ อันนี้คือ guideline เลยนะ ถ้าคุณอยากให้มัน ไม่ขยับเขยื้อนหรือให้มันแข็งแรงให้มันติดลงไป แนะนำว่าให้คุณเอาปูนซีเมนต์โรยบางๆโรยบางๆไว้ที่ผิวทรายก่อนโรยบางๆไว้ก่อนนะจะเป็นปูนซีเมนต์แบบปูนเขียวก็ได้นะครับง่ายๆเลยปูนเขียวนี่แหละนะครับพอโรยเสร็จคุณก็เอาอิฐตัวหนอนเนี่ยวางพอวางเสร็จแล้วนะครับครบเสร็จหมดแล้วจากนั้นคุณก็ฉีดน้ำนะครับน้ำเนี่ยจะลงไปที่ปูนนะครับมันก็จะเกิดความแน่นอันนี้คือเทคนิคของผมคุณอาจจะมีเทคนิคอย่างอื่นอันนี้ก็แล้วแต่นะครับเราก็แชร์สู่กันฟังเอาเป็นว่าไม่มีถูกไม่มีผิดนะเทคนิคใครเทคนิคมันลองใช้กันดูนะครับแต่สำหรับที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือพื้นไม้เทียมนี่แหละนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดตั้งแต่ต้นจนจบเลยว่าทำยังไงตามมาครับ พื้นไม้เทียมที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับเราทำเสร็จแล้วประมาณเดือนครึ่งนะซึ่งระยะเวลาเดือนครึ่งที่ผ่านไปนะครับตากทั้งแดดตากทั้งฝนตากทั้งลมนะครับสียังไม่ลอกไม่ร่อนเลยแล้วก็พื้นยังไม่เกิดการทรุดตัวเลยนะเกิดจากอะไรนะครับต้องบอกว่าเริ่มเล่าตั้งแต่แรกเลยนะครับตั้งแต่แรกเลยนะครับพื้นตรงนี้นะครับเราทำการลงเสาเข็มเอาไว้นะครับซึ่งเสาเข็มที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมนะครับง่ายๆเลยนะครับหรือถ้าเป็นเสาเข็ม I ก็ได้เป็น ไอ สิบห้า แบบสั้นๆหกเหลี่ยมเนี่ยคุณก็สามารถเลือกความยาวได้นะครับอย่างพื้นที่โล่งๆแบบนี้เปิดโล่งเลยนะครับไม่มีหลังคาไม่มีอะไรบางคุณสามารถใช้ความยาวหกเมตรลงได้เลยสบายๆนะครับคุณสามารถลงแบบเป็นปูพรมแบบเต็มจำนวนก็ได้หรือคุณจะลงเป็นกลุ่มแล้วก็ทำเป็นคานก็ได้นะครับคุณเลือกได้สองแบบเทคนิคตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่างบประมาณใครมากใครน้อยนะครับถ้าใครงบประมาณเยอะก็ลงเป็นไมโครพายไปเลยพอเราลงเสาเข็มหกเหลี่ยมเสร็จแล้วนะครับคุณก็ทำการทำงานฐานรากแล้วนะครับยกตัวอย่างถ้าอันนี้เป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมแบบปูพรมนะครับคุณก็เอาไวเมดนะครับหรือเอาเหล็ก อาร์ บี เก้า มาวางนะครับแล้วก็เทปูนเต็มได้เลยนะครับแต่การเทปูนเต็มตรงนี้นะครับจะค่อนข้างเปลืองงบประมาณนิดนึงนะครับเพราะว่าปูนข้างล่างเนี่ยคุณเทเต็มแต่คุณไม่ได้ใช้อะไรนะครับแต่ถ้าคุณอยากประหยัดหน่อยคุณก็ทำเป็น footing แล้วก็เอาเป็นคานวิ่งเป็นคานปูนวิ่งถ้าคุณทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมยกตัวอย่างเป็นคานปูนแล้วกันพอคานปูนเนี่ยระยะเขาเนี่ยประมาณสี่เมตรจากนั้นเนี่ยคุณก็เอาเหล็กกล่องนะครับเหล็กกล่องเอามาวางไว้บนคานปูนนะครับแล้วก็ทำการเชื่อมนะครับเป็นช่องสี่เหลี่ยมแล้วกันนะครับด้วย แปกับจันทันต้องมีระยะห่างเท่าไหร่นะครับอันนี้จะบอกง่ายๆเลยนะครับว่าระยะคานนะครับระยะคานเนี่ยเราก็อยู่ที่ประมาณสี่เมตร โดยประมาณนะใช้เหล็กประมาณสักสามคูณนิ้วครึ่งสี่คูณสองก็ได้นะครับ วางเป็นแนวตั้งนะครับ แล้วก็ตีรอบเลยนะครับนะสามารถทำได้เช่นเดียวกันแล้วก็ระยะจันทันนะครับแนะนำว่าไม่เกินเก้าสิบเซนนะครับจะแข็งแรงมากๆนะครับจันทันเก้าสิบเซนนะครับเวลาเขายึดเนี่ยเขาจะยึดกับตัวแปรนะครับแต่บางช่างถ้าเอาเป็นจันทานยึดเลยได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันขึ้นอยู่กับการวิ่งคานอีกทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่ขอลง detail เยอะแล้วกันแต่ที่พลาดไม่ได้เลยนะครับที่จะทำให้มันแข็งแรงเนี่ยระยะยิงไม้ของระยะหน้าเหล็กที่ห่างกันเนี่ยต้องอยู่ที่ประมาณสี่สิบเซนติเมตรโดยประมาณเพื่อที่จะให้การรับน้ำหนักนะครับของตัวไม้เนี่ยนะครับ ถ่ายโอนไปสู่โครงเหล็กข้างล่างที่ผมยืนทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นโครงเหล็กทั้งหมดเลยเดี๋ยวผมจะกระโดดให้ดูนี่ เนี่ยเนี่ยได้ยินเสียงเหล็กนะเนี่ยเป็นโครงเหล็ก เป็นโครงเหล็กทั้งหมดเลย ซึ่งโครงเหล็กข้างล่างเราใช้เหล็กกล่องแล้วก็ทำการทาสีกันสนิม ก็ทำการปิดหัวกล่องให้ดีๆนะ ไม่งั้นน้ำอาจจะเข้าไปข้างในและเป็นสนิมได้นะครับ ระยะยิงไม้นะครับ ยิงน็อตเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เซนแนะนำแบบนี้ มันจะยืดอายุการใช้งานของพื้นไม้คุณไปได้เยอะเลยนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อคุณยิงไม้เสร็จ คุณก็ทำการปิดหัวน็อตรอแห้งแล้วคุณก็ขัดให้เรียบ พอขัดให้เรียบเสร็จนะครับ จากนั้นคุณก็ทำการทาสีรองพื้นนะครับ ในการทาสีรองพื้นทั้งหมดเลยเนี่ยนะฮะเราต้องทำการทำความสะอาดก่อน ฝุ่นผงอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้เลย เอาน้ำฉีดล้างแล้วก็รีด เอาผ้าเช็ด ถูให้สะอาด แล้วก็ถ้ามีตัวเป่าได้เป่า ถ้าไม่มีก็รอแห้งนะครับ แล้วก็จากนั้นทำการทารองพื้น ถ้ามีฝุ่น <laughs> ถ้ามีฝุ่นผงอะไรต่างๆนะครับ มันจะทำให้พื้นเนี่ยไม่เรียบเนียน ถ้าคุณถอดรองเท้าเดินนะครับ ผมจะรู้สึกได้เลยว่าเนี่ยเรียบเนียนมากๆนะครับ เหมือนพื้นไม้เขาเรียกว่าเหมือนพื้นไม้จริงเลย แต่อันเนี้ยเป็นพื้นไฟเบอร์ซีเมนต์ผมเดินได้แบบสบายใจเลยนะครับ เรียบเนียนนะครับ ไม่เขาเรียกว่าไม่มีเสี้ยนไม่มีอะไรนะครับ เดินแบบสบายใจนะ ทีนี้ถามว่าแล้วถ้าไม่ทำความสะอาดล่ะ ฝุ่นพวกผงหรือพวกเม็ดทรายเนี่ยมันจะฝังลงไปในชั้นผิวที่เรารองพื้น แล้วมันก็จะเป็นเม็ดติดอย่างนั้นแหละ วิธีการทำก็คือต้องแซะออก แล้วก็ผิวรองพื้นมันก็เปิด มันก็ต้องรองพื้นใหม่นะครับ ตรงนี้จะต้องระวัง พอรองพื้นเสร็จแล้วนะครับ รอแห้งสนิท และอีกวันหนึ่งเราก็มาทาสีจริง สีจริงพวกนี้นะครับขึ้นค่อนข้างยากนะครับ ต้องบอกให้ว่าทาอย่างน้อยๆมีสองรอบ สองรอบเลยนะกว่าจะขึ้นแบบนี้ได้นะครับ พอขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณห้ามไปเหยียบห้ามไปเลยนะ คุณก็รอแห้งแล้วก็ขึ้นรอบสอง ขึ้นรอบสาม ทาจนกว่าสีเนี่ยจะขึ้นเป็นสีที่คุณพึงพอใจนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้ละกันนะครับ โครงไม้อันนี้นะครับ ถ้าใช้เป็น outdoor นะครับ ผมแนะนำว่าให้เว้นร่อง อ่ะ อันนี้คือแนะนำเลย นี่อย่างนี้ครับ เว้นร่องประมาณสักเอ่อครึ่งเซนเพื่อที่จะให้น้ำเนี่ยนะครับ เวลาฝนตกเนี่ยน้ำจะลงไปในร่องตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น indoor คุณจะเว้นร่องก็ได้ หรือคุณจะทำชิดก็ได้ แต่ถ้าทำชิดมันจะมีน้ำขังนะครับ จะมีน้ำขัง มันเป็นเรื่องปกติเลยนะ ถ้าคุณทำพื้นไม้เทียมแล้วมีน้ำขังเนี่ย ตามผมมาตรงนี้ ผมยกตัวอย่างนะครับ อันนี้ผมเว้นร่องไว้หมดเลย ยังมีน้ำขังอยู่เลยคุณผู้ชมดูสิ ไม่ใช่มันไม่ slope นะ แต่มันคือพื้นไม้ที่มี texture อะอ่ะตรงนี้ก็ได้ นี่ มันคือพื้นไม้ที่มี texture คุณเห็น texture ไหมมันเป็นเสี้ยนๆเนี่ย ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่น้ำเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้มันมีอยู่แล้วนะครับ มันไม่ใช่การปูกระเบื้อง ผมจะบอกให้ว่าปัญหาที่เราไปรับทำกับลูกค้าแล้วลูกค้าบอกว่าน้ำมันขังจริงๆน้ำมันไม่ได้ขัง คุณอย่าเข้าใจผิด การ slope ของแผ่นเนี่ยมีแน่นอนนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยถ้าไม่ slope เนี่ยมันก็ไม่จริง เพราะว่าอะไร มันมีร่องเนี่ยระยะแค่เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรสิบเซนเอง มีร่องหมด และหลาย ๆ คนนะครับที่เกิดความสงสัยว่าทำไมนะฮะพื้นไม้เทียมเนี่ยนะฮะมันจึงมีน้ำขังนะครับ ต้องบอกว่านี่บ้านผมเองก็ขังคุณผู้ชมดูสินี่เนี่ยมันขังเห็นไหมมันไม่ได้ขังจากการไม่ slope นะคุณผู้ชม แต่มันขังจาก texture ของผิวไม้ของตัวเขาเองนะคุณผู้ชม อันนี้นี่คุณเห็นไหมมันจะเป็น texture มันเป็นเสี้ยนๆเนี่ยนะครับเป็นเสี้ยนๆ ซึ่ง texture ตรงนี้นะครับมันให้อารมณ์ความรู้สึกเนี่ยเวลาเราถอดรองเท้าแล้วเดินเนี่ย feeling มันเหมือนกับไม้จริง ต้องบอกงี้นะฮะบางคนถามว่าไม้จริงแล้วเป็นไม้เทียมยังไงก็แล้วแต่คุณชอบแล้วกันนะครับแต่ผมจะบอกให้เลยว่าไม้จริงกับไม้เทียมมันมีความต่างกันอยู่แล้วนะถ้าคุณเอาไม้จริงมาทำเนี่ยถ้าเป็นไม้สักผมบอกให้เลยว่าราคาสูงมากอันนี้เป็นไม้เทียมแต่เราทาสีไม้สักทองนะครับก็ให้อารมณ์ feeling แบบสวยงามใช้ภายนอกได้แข็งแรงทนปลวกด้วยนะที่สำคัญปลวกไม่กินนะครับแล้วก็ทนฝนด้วยถ้าคุณทำเป็นคุณเคลือบดีๆอายุการใช้งานนานมากๆคุณผู้ชมและหลายๆมุมนะครับที่ผมจะพาไปดูก็คืออีกมุมหนึ่งตรงเนี้ยมันเป็นมุมที่มีน้ำขังซึ่งผมบอกให้เลยว่าเนี่ยแถบเนี้ยมันน้ำขังหมดบางคนบอกว่าเพราะคุณทำไม่ slope จริงๆไม่ใช่ผมอะ slope เนี่ยมีประมาณห้าเซนเลยนะของโครงเหล็กแล้วก็ยิงพื้นไม้ต่อกันถามว่าถ้าไม่ slope จริงไหมไม่จริงอีกถามถามว่าทำไมนี่มันมีร่องของมันอยู่ร่องระบายน้ำเนี่ยร่องระบายน้ำประมาณครึ่งเซน สรุปให้ฟังเลยว่าพื้นไม้เทียมที่น้ำมันขังเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการ slope น้อยหรือ slope ไม่ได้ slope หรอกนะครับแต่หลักๆเนี่ยมันเกิดจาก texture หน้าผิวไม้ด้วยนะครับอันนี้ฝากเอาไว้เลยลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่จะทำพื้นไม้เทียมกรุณาดูคลิปนี้และทำความเข้าใจก่อนจะได้ไม่ผิดหวังนะครับบางท่านเนี่ยทำออกมาแล้วนะครับอยากให้น้ำ slope ไปเลยเหมือนพื้นกระเบื้องอันนั้นแนะนำให้ปูกระเบื้องดีกว่าเป็นกระเบื้องลายไม้ก็ได้นะครับคลิปนี้มาอธิบายแบบจริงใจเลยนะครับเราไม่เขาเรียกว่าไม่หลอกขายงานลูกค้าแน่นอนนะครับและพื้นไม้เทียมหลายๆที่ผมจะบอกให้เลยว่าก็จะมีปัญหาประมาณนี้แหละถ้ามันมี texture หน้าผิวสัมผัสในการ slope ของโครงเหล็กจะต้องทำให้มัน slope ประมาณหนึ่งถ้า slope มากๆมันก็ไม่สวยอีกถูกไหมครับดังนั้นฝากเอาไว้เรื่องน้ำขังบริเวณพื้นไม้เทียมและหลายๆคนจะถามมาว่าอายุการใช้งานของพื้นไม้เทียมตรงนี้นะฮะอายุการใช้งานของเขานานเท่าไหร่นะครับต้องบอกให้เลยว่าแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับของทางบริษัทเขาเคลมมาว่าสิบปีเลยนะแช่น้ำได้สิบปีเลยนะแต่จริงๆแล้วนะครับในการแช่แบบ pure ๆไม่ได้เคลือบสีเนี่ยอายุการใช้งานมันก็จะน้อยกว่าถูกไหมครับแต่อันนี้เราทาสีรองพื้นทาสีจริงแล้วก็เคลือบกัน ยู วี ด้วยนะผ่านไปเดือนครึ่งนะครับสีก็ยังคงทนอยู่ยังไม่ค่อยซีดเท่าไหร่นะครับแต่ปัญหาที่เราจะเจอครั้งต่อไปเลยนะครับผมจะบอกให้เลยว่าเมื่อโดนแดดโดนฝนบ่อยๆเนี่ยสีที่เคลือบเนี่ยมันก็จะเริ่มหลุดสารที่เคลือบนะครับมันจะเริ่มหลุดแล้วสีมันจะเริ่มซีดตรงนี้นะครับบ้านหลังเก่าผมเนี่ยผมทำพื้นไม้เทียมแต่ว่าเป็น indoor นะแต่มันมีแดดส่องฝนสาดหน่อยๆเนี่ยผมทาสีใหม่ทุกๆสามปีนะครับมันก็จะทำให้ใหม่ขึ้นแต่ถ้าใครไม่ได้ดูแลเลยนะครับแล้วก็วางไว้ outdoor ด้วยผมแนะนำว่าคุณต้องหันกลับมาดูแลได้แล้วแล้วก็ตัดสินใจให้ดีๆก่อนก่อนที่จะทำด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้เริ่มทำบอกให้เลยว่าถ้าคุณจะทำ outdoor แบบนี้อายุการใช้งานมันสั้นลงแน่นอนแต่ด้วย feeling ถ้าคนชอบอารมณ์ชอบถอดรองเท้าเดินขออนุญาตถอดรองเท้าเดินผมชอบอ่ะ ผมอยากให้มีพื้นไม้เทียมที่บ้านนะครับ อยากมีโซนประมาณนี้ผมว่ามันให้อารมณ์ความรู้สึกที่ดี แล้วก็ตรงนี้ถ้าคุณอยากจะฉลอง คุณสามารถตั้ง long table ได้นะครับ long table นี่ยาวไปเลยคุณผู้ชมนี่ยาวไปเลย สามารถตั้ง long long table ได้เลย นั่งทานข้าวทานอาหารกันแบบสบายๆเลย ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับที่อ่าเอาไว้ประดับตกแต่งบริเวณบ้านคุณผู้ชมนะ ก็ให้อารมณ์ความสวยงามที่แบบ ค่อนข้างโอเคเลยอ่ะเนี่ยก็เดี๋ยวต้นไม้พวกนี้ก็จะเริ่มเต็มใบแล้วเอามาเขาเรียกว่าเอามาอนุบาลมันใหม่เอามาดูแลมันใหม่ก็เดี๋ยวโตเต็มวัยก็จะสวยงามนะครับก็เป็นมุมมุมหนึ่งที่สามารถนั่งพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็สามารถรีแลกซ์กับมันได้อย่างเต็มที่เลยนะในส่วนของมุมอื่นๆนะครับที่ผมจะนำเสนอนะครับก็ยังมีอีกหลายมุมนะครับยกตัวอย่างเช่นต้นไม้ใหญ่ต้นนี้เลยนี่คุณผู้ชม ตรงนี้เขาเรียกว่าต้นมั่งมีนะครับเป็นฟอร์มแบบจัดจ้านมากๆนะครับเป็นฟอร์มที่แบบโหแบบลีลาสวยมากๆถ้าใครอยากจะรู้เกี่ยวกับไม้ล้อมนะครับตอนนี้ผมก็กำลังศึกษาเดี๋ยวเราศึกษาไปพร้อมๆกัน ก็จะพามาดูเกี่ยวกับไม้ล้อมนะครับสวยงามอย่างต้นนี้ต้น จำปีนะครับดอกเขาจะก็จะกลิ่นหอมนะครับเอาไว้ร้อยพวงมาลัยนี่เลยดิใครชอบเกี่ยวกับไม้อะไรพวกนี้ก็ลองมาคุยกันเพราะว่าเราทำบ้านให้คุณนะครับก็จะแนะนำคุณไปในหลายๆเรื่องนะครับทุกๆเรื่องเลยเราพยายามจะแนะนำเพราะเราเอามาแชร์กันละกันถือว่าเราเป็นเพื่อนกันฝากไว้นะครับสำหรับพื้นไม้เทียมอันนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากทำ indoor outdoor ปรึกษากับทาง Project Planner เราได้เลยนะครับตอนนี้เรารับทำไปถึงต่างจังหวัดแล้วสระบุรีลพบุรีเพชรบุรีหัวหินชลบุรีระยองกาญจนบุรีราชบุรีเราไปมาหมดแล้วคุณผู้ชมงานเยอะมากตอนนี้นะครับก็ติดต่อกันเข้ามาแล้วกันนะครับแต่อาจจะต้องรอคิวกันสักพักหนึ่งนะครับตอนนี้เรามีรูปแบบในการจัดคิวก็คือหลังจากที่ลูกค้านะครับให้เราไปสำรวจหน้างานนะครับซึ่งค่าสำรวจหน้างานของเราเริ่มต้น สองพัน บาทถ้าคุณตกลงทำ สองพัน นี้สามารถคืนคุณเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาไปหักกับค่าต่อเติมได้เลยนะครับหลังจากนั้นเราสำรวจหน้างานเสร็จแล้วนะครับ คุณก็รอไปเสนอราคานะครับถ้าคุณตกลงเซ็นสัญญากับเราเราจะเริ่มงานให้ได้ไม่เกินสามสิบวันนะครับหลังจากคุณเซ็นสัญญาชิบๆเสร็จนับไปเลยสามสิบวันเราเข้างานให้เลยไม่เกินสามสิบวันนะครับบางท่านอาจจะงงว่าอ้าวแล้วแบบนี้จะนัดเวลาได้ยังไงคุณ add ไลน์เข้ามาได้เลย ไอ ดี ไลน์จะอยู่ใต้คลิปนะครับหรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 นะครับ add ไลน์เสร็จแล้วนัดวันเวลาสถานที่คุณนอนอยู่บ้านเปิดแอร์เย็นๆรอโปรเจกต์ไปเข้าไปแนะนำเข้าไปวัดพื้นที่ได้เลยคุณไม่ต้องเสียเวลาอะไรทั้งสิ้นนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับรายการงบบานปลายและผมจะเอาบ้านผมมาแชร์ให้อีกหลายๆคลิปเลยสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ